ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มากับเกมบาคาร่ากันอีกแล้วเนาะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาเรามาดูกันว่า
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
อ่าเรามาเล่นทุนห้าร้อยเราจะทำกำไรเท่าไหร่ผมเริ่มที่สีฟ้าเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาอ่ะมาเลยมาเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อ่าลืมบอกนะครับว่าวันนี้ผมเล่นผ่านเว็บ tonyslot อีกแล้วนะครับก็ถ้าถามว่าทำไมผมเล่นผ่านเว็บ tonyslot ก็เพราะว่าอ่าเว็บนี้เขามีโปรโมชั่นเนาะแล้วก็ อ่าบาคาร่าเนี่ยเขาก็มีโปรด้วยถ้าสมมติว่าไม่ไม่ถูกสิบตาติดอย่างเงี้ยเออ ก็คือแบบมีสิทธิ์ลุ้นรับกิจกรรมแบบต่างๆนานาเลย
Banker หกแต้ม
ก็รับ iPad mini มั้งถ้าผมจำไม่ผิดอืมเดี๋ยวผม
Player เจ็ดแต้ม Player ชนะ
ขึ้นอันนี้ให้นะครับข้างๆโอเคมาเล่นกันต่อเลยแล้วกัน ก็อืม
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เล่นบาคาร่าไม่กลัวเสียจริงๆนะทุกคนเล่นกับเว็บ tonyslot เนี่ย อืมหายห่วงเลย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
เพราะว่าโปรเขาก็มีเยอะไง
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
มา อ่าตอนนี้เขาก็น่าจะสีแดง อ่าเมื่อกี้เราทายสีฟ้าใช่ไหมเราก็ทายถูก
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพราะว่า ดูจากสถิติแล้วไงเออดูจากสถิติที่ผ่านมาเขาเป็นสีฟ้า แน่ๆตอนนี้ก็ต้องสีแดงแน่ๆน่าจะเล่นแบบเขาไพ่ตัดไป อืม นี่ไงมาแล้วสีแดง
Banker เก้าแต้ม
แล้วเราก็ดูที่กราฟขีดด้วยนะทุกคนลืมบอกเลยกราฟขีดกราฟทึบกราฟโป่งอะไรอย่างเงี้ยเออดูให้หมดเลยมีกราฟอะไรคือดูให้หมดตาต้องไวเล่นอย่างเงี้ยตาต้องไวต้องคิดให้เร็ว
Player เจ็ดแต้ม Banker ชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
มันถึงจะได้ทำกำไรได้
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
อืม แต่ถ้าถามว่า
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ดูดูกราฟหลักได้ไหมก็ดูได้ครับ
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
ส่วนมากเขาก็ดูกราฟหลักกันแหละแต่ว่า แบบบางทีกรณีฉุกเฉินแบบแบบเราไม่รู้อ่ะเออ ว่าจะเล่นอะไรก็ดูที่กราฟพวกโป่งขีดทึบอย่างนี้
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพื่อเป็นการ ช่วยในการตัดสินใจของเรา นะครับ เปิดมาแล้ว อ่า ต้องมาแล้วแหละอย่างนี้
Banker หกแต้ม
อ่าถ้าถามว่าทำไมผมเล่นแบบค่อยๆลงนะครับเพราะว่าเงินมันไม่ใช่เศษกระดาษไงทุกคนคือเสียแล้วมันก็เสียเลยคือเงินมันเสกมาไม่ได้เออ
Player ศูนย์แต้ม Banker ชนะ
คนที่เล่นเขาแบบทุ่มจริงๆอ่ะคือ
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
ไม่ได้จะพูดอย่างนี้แต่ว่า แต่แต่แต่ก็นั่นแหละแบบที่ทุกคนน่าจะรู้กันเนาะก็ผมก็เล่นด้วยทุนของตัวเองนี่แหละอ่า
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
มาให้ทุกคนดู
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
อ่ะต่อเลยละกันไม่ให้เสียเวลา อ่าคราวนี้สีแดงเชื่อเชื่อเลยใช่ไหมต้องเชื่อดิเพราะว่า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กราฟขีด กราฟขีดมันต้องเป็นกราฟใหม่ ส่วนกราฟกราฟหลักเนี่ยเออมันต้อง มันต้อง triple แน่ๆอ่ะดูส่งแล้วอ่ะมันต้องมา triple แล้วแหละ ตอนนี้น่าจะ triple แต่ถ้าทายจากอนาคตต่อมาก็น่าจะมังกรไหม ตอนนี้ triple ตอนหน้ามังกรอะไรอย่างนี้เพราะว่าดูจากกราฟ
Banker สองแต้ม
ใช่ผมว่าอาจจะใช่แต่ตาหน้าเออนี่ไงมาแล้ว
Player ศูนย์แต้ม Banker ชนะ
triple เราถูกจริงด้วย อืม
เริ่มการวางเดิมพัน
ตาหน้าต้องมังกรแล้วแหละอย่างนี้
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
อ่า เผื่อใครสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเอาอันนี้มาติดไว้ตรงกลางไม่ให้เห็นตัวละคร อ่า อันนี้ เอ้ย ไม่ให้ไม่ให้เห็นตัวแบบ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ตัว ตัว อ่า เจ้ามือนะครับ หรือก็คือคนเปิดไพ่นี่แหละ อ่ะ นั่นก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์ <chuckles> มา มาต่อ นี่ไง มาแล้ว หก
Banker หกแต้ม
มังกรจริงๆด้วย ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
Player สี่แต้ม
อืม
Banker ชนะ
เดี๋ยวผมขอดูก่อน ขอคิดก่อน คือบางทีสิ่งที่เราคิดอะมันก็แบบไม่ได้ตรงตรงไปตลอดไงบางทีมันเราก็อาจจะคิดผิดได้ไง
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
เออ มาดูกันว่าตานี้
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
เราหรือเจ้ามือจะได้
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
อืม ผมเชื่อในพลังของสีฟ้า น่าจะเล่นตัดใหม่ไปเลยอะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ร้อยหกสิบ ลงไปก่อนดูเชิง ได้ก็ได้ครับ ไม่ได้ก็เสียครับ ยังไงเราก็ได้กำไรอยู่ เล่นแบบหอมปากหอมคอก็พอ นี่ไงแตกเลย
Banker แปดแต้ม
เออเขาเล่นมังกรอยู่
Player สามแต้ม
น่าจะหลุดยากด้วยแฮะ
Banker ชนะ
โอ้ กราฟขีด ตอนแรกนึกว่าเขาจะขีดแบบสลับไปเลย เป็นสีฟ้าด้วย โอ้ เขาเล่นขีดแดงต่อ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
อือฮึ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
อ่าสีแดงแน่นอนอย่างนี้ ผมเชื่อในพลังสีแดงครับ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แต่อาจจะผิดก็ได้เป็นสีฟ้า <chuckles> บางทีอะ เราลงอย่างเงี้ย แต่เราก็คิดอีกอย่างไง เออ แต่เดี๋ยวมาดูกันถูกผิด แต่เล่นได้ก็เสียได้ก็เป็นธรรมดาเนาะ คิดผิดได้บ้างก็เป็นธรรมดาเหมือนกัน มีถูกมีผิดเสมอ มันไม่ตายตัวอะไรอยู่แล้ว
Banker หนึ่งแต้ม Player หกแต้ม
อืม
Player ชนะ
รู้เรื่องเลย
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ขอดูสถิติก่อนนะทุกคน
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
ก็ อืม น่าจะสีฟ้า ตอนนี้น่าจะสีฟ้า สองร้อย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มั่นใจให้ลง สองร้อย นะทุกคน แต่ถ้าไม่มั่นใจดูเชิงก็ลงประมาณสักน้อยๆไปอะ ดูเชิงคือลงน้อยๆ ถามว่าไม่ลงได้ไหม ไม่ลงก็ได้ครับ ดูเชิง แต่ว่าถ้ามันลงมันก็ มันสมมติมันถูกเราก็ทำกำไรอ่า
Banker เจ็ดแต้ม
นี่ไงผมแตก
Player สี่แต้ม
แฮะ
Banker ชนะ
แตกเฉย ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่า
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
ตราบใดที่เล่นแล้วมันไม่แล้วมันแบบ มันไม่ทำให้เราเสียทุนน่ะ ก็เล่นไปเถอะ อืมแต่ถ้าเสียทุนก็
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
ก็ควรพักแล้วอะ
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
อืม มา ต่อเลย สีฟ้าแน่นอน ดูทรงแล้วน่าจะปิงปองแล้วอย่างเงี้ย สี่ร้อยไปเลยเปลี่ยนใจละ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
น่าจะปิงปองทุกคน กราฟหลักน่าจะปิงปอง ส่วนกราฟทึบก็น่าจะเล่น ฟ้า นี่ไงมาละ อืม สวยดีกราฟขีดก็เล่น
Banker หนึ่งแต้ม Player แปดแต้ม
กราฟขีดต่อไปน่าจะเป็น
Player ชนะ
ขีดฟ้าต่อ อันนี้ผมทายนะ ต่อมาน่าจะแดง เพราะว่า
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
เขาน่าจะเล่นขีดฟ้าสี่ตัวแล้วก็จะเป็น
อีกนิดนึง
ปิงปอง เออ มัน มันจะเข้าแบบเป็นปิงปองเลย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
น่าจะเล่นเขาไพ่ปิงปองเลยถ้าอย่างเงี้ย
รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
เนี่ยอันนี้คือการดูกราฟเพื่อแบบช่วยในการตัดสินใจของเรา อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าถูกผิด
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
คือดูคร่าวๆมันก็ดูประมาณอย่างเงี้ย อืม อืม
Banker สามแต้ม
โอเคเราดู ผิด
Player หกแต้ม
ใช่ครับ เราดูผิด
Player ชนะ
ตอนแรกนึกว่าจะปิงปอง แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
อืม
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
อืม
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
ดูส่งมาปิงปองไงเมื่อกี้ โอเค สีฟ้า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ถ้ามาอย่างเงี้ยเขาน่าจะฟ้าต่อ ชึบ เปิดมาเจ็ด เจ็ด เสร็จแล้วเท่าไหร่ หก สวย มาเลยสี่ร้อย
Banker หกแต้ม
<sighs> โล่งใจหน่อย
Player เจ็ดแต้ม
นึกว่าจะแตกรัวๆเลยเมื่อกี้
Player ชนะ
<laughs> ก็ขอดูขีดทึบแล้วก็โป่งแป๊บนึง อ่า โป่งตาหน้ามีแนวโน้มที่จะเป็นปิงปองเหมือนกันนะเนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
ส่วน อืม
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
นะ เชื่อในพลังสีฟ้าเลยอย่างเงี้ย ต้องเป็นมังกรฟ้าสี่ตัวแล้ว ถ้าไม่มังกรฟ้าเขาก็เล่นเขาไพ่ตัด
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อืมเป็นสีแดงอย่างเงี้ย สามตัวตัด แต่น่าจะเล่นเป็นมังกรฟ้าไหม มังกรต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้ อืม
Banker สองแต้ม Player สองแต้ม
ทายเฉย
เสมอ
อ่า แย่ด้วยทาย ถ้า อ่า เขาจะเล่น ทายต่อไหมวะ
เริ่มการวางเดิมพัน
เขาเล่นเขาไพ่แบบเสมอต่อไหม
พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
เดี๋ยวเขาจะเล่นเขาไพ่เสมอตัด
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
แต่ผมว่าเขาน่าจะเล่นเขาไพ่เสมอต่อว่ะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
อืม สองร้อยไปเลย มั่นใจว่าน่าจะเป็นเขาไพ่เสมอต่อ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพราะกราฟขีด ดูขีดแดงอ่ะ มันน่าจะเป็นขีดสามตัวไปเลย ส่วน ทึบ ก็น่าจะดีด ตอนนี้น่าจะเล่นแดงทึบไหม คาดว่าน่าจะเล่นแดงทึบ แต่เราได้แล้วไงสี่ร้อยนี่ไง
Banker หกแต้ม Player แปดแต้
<laughs>
ม Player ชนะ
อืม
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
อืม
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
อืม โอเค ขอดูเชิงนะครับ ตานี้กลัวเขาไม่ได้เล่นมังกรห้าตัว
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ขอดูเชิงเลยแล้วกัน ดูเชิงร้อยหนึ่ง ถ้าเราได้แล้วก็ได้มาสองร้อยเลยอ่ะ อืม น่าจะเสียแล้วแหละอย่างนี้
Banker เจ็ดแต้ม
ไม่ได้เสียได้แบบธรรมดา
Player สามแต้ม Banker ชนะ เริ่มการวางเดิมพัน
อือฮึ
เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
โห แสดงสูงมากเลย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
แดงสามร้อยไปเลยอย่างนี้ คือมีแนวโน้มว่ามันจะออกแดงแน่ๆ เพราะว่าเขาน่าจะเล่นขีด
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ทุกคนเห็นขีดไหม น่าจะเป็นขีดสามเท่าอ่ะ แบบอะไร triple ไหม เออตัวขีดนี่น่าจะเป็น triple ไปเลย หรือเปล่านะ แต่ แต่ทายว่าน่าจะขีดแดง แดงสามอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
Banker หกแต้ม
แดงสองละ
Player ศูนย์แต้ม
อ่ะตอนนี้ อ่ะตอนนี้ไม่ใช่ขีดแดง
Banker ชนะ
เออผมลืมไปเลยว่ามัน ว่ามันดูแบบอันนั้นไม่ได้ เออ
เริ่มการวางเดิมพัน
อ่ะตอนนี้น่าจะสีฟ้าไหม
มาชนะด้วยกันนะคะ
เนี่ย เพราะว่าถ้าขีดไพ่สีฟ้ามันจะได้สามตัวเท่ากับสีแดงไง เห็นไหม
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
แต่ผมลงสีแดงดีกว่าวะ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
รู้สึกว่าเรา เราไม่ควรเชื่ออะไรขนาดนั้น แต่เราก็
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
คนคนเชื่อแบบ ดูสถิติอ่ะ อืม ดูสถิติแค่ช่องเดียวมัน มันไม่ได้ด้วย มันต้องดูแบบหลายๆช่อง เน้น major ไว้ก่อนอ่ะ อืม เน้นที่มันเป็นแบบช่องที่มัน major ก็คือช่องหลัก อ่า อียา แตก
Banker สองแต้ม Player แปดแต้ม
เราแตก
Player ชนะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียส แต่ก็แบบ แบบที่คิดไว้เลย เนี่ย
เริ่มการวางเดิมพัน
เวลาเราคิดอะไรเรา
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
<sighs> บางทีผมก็ <laughs> เนี่ย เรา เราคิดเราคิดว่า
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
อ่า มันจะสีแดงใช่ไหม
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
เออแต่มันก็สีฟ้าแบบที่เราคิดตอนแรก อืม มา
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ทางนี้น่าจะแดง เขาน่าจะเล่นปิงปอง เขาน่าจะเป็นขีดตัด แต่ดูกัน ดูกัน อืม
Banker ห้าแต้ม Player เจ็ดแต้ม
แดง เอ้ย
Player ชนะ
สีฟ้าเฉย อะไรกันครับเนี่ย ทายยากแล้วนะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
มามา ตอนนี้
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
ขอเน้นๆเลยละกัน ตอนนี้คาดว่าน่าจะเป็น
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
อืม สีฟ้าสองร้อยเลย ผมให้สีฟ้าสองร้อย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เขาน่าจะเล่นทึบ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ย Player Arc เนี่ย เขาบอกว่าแดงทึบ แล้วก็ฟ้า เอ้ย แล้วก็เขาไพ่โป่ง มันน่าจะเป็นปิงปอง ส่วนทึบ นี่ไงมาแล้ว
Banker สองแต้ม
นี่ไง
Player สามแต้ม
แดงทึบเท่ากันเลย ส่วน
Player ชนะ
ขีดเขาเล่นใหม่ โอเค ก็ทำ โหกำไร
เริ่มการวางเดิมพัน
กำไรเก้าร้อยแล้วเนาะจากตอนแรกห้าร้อย
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
เป็นเก้าร้อยละ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที
เราไม่ได้เล่นเพื่อแบบเอากำไรอู้ฟู่อ่ะเอาแบบ
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
หอมปากหอมคอก็พอแล้ว อืม เงินมันไม่ใช่เศษกระดาษไง ถ้าเงินมันเสกมาได้ เขาก็บอกเลยว่าเล่นหนักจริงแต่นี่คือแบบเล่นทุนตัวเองล้วนๆเลยอ่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อืม โห มาดูกัน สี ฟ้าสาม โอ้ ทาย
Banker สามแต้ม
ที่ผ่านมาทายเขาเล่นต่อใช่ไหม
Player สามแต้ม
ตอนนี้เขาจะทายต่อไหมนะ
เสมอ
เขาจะเล่นทายต่อไหมนะ
เริ่มการวางเดิมพันใกล้จะชนะแล้วค่ะ
อืม
อีกนิดนึง ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
มาดูกันดีกว่า แต่น่าจะทายต่อ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เพราะว่ามันทายต่อไงล่ะ <laughs> สถิติคือมันทายต่อยังไงล่ะ เสมอต่อ อันนี้อาจจะเสมอตัดก็ได้ ใครจะไปรู้ ใช่ไหมล่ะ นี่ไงเสมอตัดแตกระนาว
Banker เก้าแต้ม Player สี่แต้ม
แตกเลย
Banker ชนะ
อืม
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
แต่ทุกคนมั่นใจในสีแดงกันมากเลย
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
แต่เราไปสีฟ้าดีกว่า เราฉีกครับทุกคนเราฉีก
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ฉีกเพราะว่า กราฟทึบ กราฟทึบนี่น่าจะเป็นสองอ่ะ อืม
Banker เก้าแต้ม
อ่ะ
Player ห้าแต้ม
อึ้งเหมือนกันนะถ้ามาอย่างเงี้ย
Banker ชนะ
แหมฉีกจัดเลย อุตส่าห์ดูทึบ คือผมดูทึบไว้ไงเมื่อกี้
เริ่มการวางเดิมพัน
โอเคไม่เป็นไร
มาชนะด้วยกันนะคะ
หามา แต่ตาเนี้ย
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
ต้องมาแล้วแหละ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ
ลงไปเลยห้าร้อยสีแดง มั่นใจอ่ะ มั่นใจว่าห้าร้อยแดงแน่ๆอะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
กราฟป่วงเขาน่าจะเล่นสองตัว ขอรีหน้าแป๊บนึง มันไม่โหลด นี่ไง
Banker แปดแต้ม
โอ้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเลยไหม
Player หกแต้ม Banker ชนะ
กำไร ฉีกแบบมีสไตล์ทุกคน
เริ่มการวางเดิมพัน
โอ้
ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ทุกคนเห็นกราฟขีดไหม เออ แต่อันนี้น่าจะตาท้ายละ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ
อืม อันนี้น่าจะตาท้ายละ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็พอแค่นี้แหละทุกคน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
แต่ว่าอันนี้ตาท้ายแล้วแหละครับ มันก็สิบเจ็ดกว่านาทีแล้วอะ อืม มาดูกัน แปด ชึบ เฮ้ย เก้า เจ็ด เท่าไหร่ เท่าไหร่ ห้าเค โอ้ย เราได้ โอเคจบคลิปได้เลย
Banker เจ็ดแต้ม
ปิดคลิปเลย
Player ห้าแต้ม
อ่า ไม่ได้ปิดคลิปอีกนะทุกคน
Banker ชนะ
คือเวลามัน สิบเจ็ด นาทีแล้วว่า เออ แล้วเราทำกำไรสุดท้ายได้ด้วย เออ ตอนแรกกะจะปิดที่ พันสี่ร้อย แหละ ก็วันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่มารับชมผมเล่น
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงเหล้าหนูหน่อย
บาคาร่านะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นนะครับ สวัสดีครับ
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ